สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ AIS วันทูคอล นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 7 ตัวนะครับ บางตัวนะครับก็จะใช้ point ในการแลก บางตัวก็จะแจกฟรีไปเลยนะครับ เราต้องลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็เวลาจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 315 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ต 600 MB นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงครับ ตัวที่2นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 311 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเน็ตปริมาณ 500 MB นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตัวที่3นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 320 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ต 1 เมกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ใช้ความเร็วสูงสุด 1 เมกเลยนะครับ ตัวที่4นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 3350 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต 384 KB นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวที่5นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 3352 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ต 384 KB แล้วก็ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตัวที่6นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 3351 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต 384 KB นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 135 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต 384 KB แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ครบแล้วนะครับ ให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ